สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะได้นำวิธีการแปลงเหรียญเศษเงินในแอปพลิเคชัน Binance เป็น เหรียญ BNB โดยที่เราดูที่ กระเป๋า Spot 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 เสียงอะไร กระเป๋า Spot อันนี้ก็คือที่ผมเอาไป เขาเรียกว่า staking หรือฝากประจำ ก็เป็น earn ในกำไรรอบ 30 วันก็ได้ 47 บาทกว่า อันนี้ก็เป็น ดอกเบี้ยสะสมขวามือที่เคยแนะนำไปแล้ว ส่วน เหรียญ spot ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะมี รวมทั้งหมดเนี่ยก็ได้ 8 บาทกว่านะ ตอนนี้วันที่ 10 14 ใช่ไหม14 เมษายน 65 ทีนี้วิธีการที่จะแปลงเป็น BNB เพื่อเอาไปลงทุนใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือเราไปกดที่คำว่าแปลงสินทรัพย์จำนวนย่อยเป็น BNB เรากดตรงนี้กดปุ๊บ เขาก็จะถามว่าแปลงทั้งหมดหรือเปล่า แล้วก็กดเข้าไป เราจะแปลงหมดไหม อ่ะแปลงหมด แล้วก็ convert ปุ๊บเป็น BNB เรายืนยัน เรากดยืนยันปุ๊บเราก็ไปดู ตอนนี้เป็น BNB รวมทั้งหมด 7 บาทกว่า ตอนแรกมี 8 บาทกว่า เข้าใจว่าที่เหลือเป็นค่าธรรมเนียมการโอนระหว่างเหรียญ ทีนี้ผมก็จะนำเงินจำนวนนี้ไปลงทุนอีกรอบหนึ่ง โดยการที่เราก็เข้าไปที่ ยอดรวมแล้วก็ไปที่คำว่า earn earn เสร็จปุ๊บเราก็ subscribe เพื่อสร้างรายได้กดเข้าไป แล้วเราก็ไปกดที่เหรียญ BNB ซึ่งเรามีตัวนี้อยู่ เราก็กดที่สูงสุด เอาแสดงว่าเราขั้นต่ำไม่พอ โอเค เราไม่พอแสดงว่า ดูซิอันนี้ได้ไหม ไม่ได้ รอบ 30 วันได้ไหม ไม่ได้ พอไหม อ๋อ แสดงว่ายอดเงินเราไม่พอ อ้าว โอเค ไม่เป็นไร เราก็เก็บสะสมเหรียญ BNB ไว้ก่อน อย่างน้อยก็มีอยู่ในพอร์ต แต่ที่ผมฝากไปก็จะมีอยู่จำนวนนี้ จำนวนประมาณเท่านี้อันนี้ถอนคืนก็ได้ โอเคก็ไม่เป็นไร หน้าแตกนิดหน่อย <laughs> นึกว่าจะสำเร็จก็ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเวลาเหรียญอื่นๆ ใช่ไหมครับ เวลาที่มัน earn กลับมาก็คือรายได้ก็จะมีมันก็จะมาโผล่ที่เมนู SPOT Spot ตรงนี้ แล้วเราก็จะสามารถ แปลงเป็น BNB เป็นเหรียญหลักของแอปพลิเคชัน Binance เพื่อเอาไปซื้อเหรียญอื่นๆต่อได้อีก เขาเรียกเงินต่อเงิน ในขณะที่ Bitcoin ราคาลงเนี่ยเราก็สามารถหารายได้จากการที่จะมีการฝากแบบ saving ออมทรัพย์หรือว่าการ staking ได้ครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ ปั้นน้ำเป็นตัวคุณ ปั้นคุณให้ทำเป็น แก้ไขสิ่งจำเป็นในชีวิตครับ สวัสดีครับ